ยินดีต้อนรับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เข้าสู่บทเรียนรายวิชาทัศนศิลป์ ครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งจัดสอนโดยคุณครูกัญญวี เทียนขุน หรือคุณครูก๊อฟค่ะ นักเรียนเคยเห็นงานทัศนศิลป์เหล่านี้ไหมคะ ถ้าเคย เคยเห็นกันที่ไหนบ้างคะ งานทัศนศิลป์เหล่านี้นะคะ พบได้รอบๆตัวเรานั่นเองนะคะ ในชีวิตประจำวัน เช่น ตุ๊กตาปั้นดินเผา เราอาจจะพบมันตามสวนต่างๆ กระติบข้าวเหนียวนะคะ เราพบมันเสมอเวลาที่เราจะทานข้าวเหนียวนะคะ หรือจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังในวัดนะคะ เมื่อเราไปทำบุญที่วัดนะคะ เราก็จะพบเจอเห็นนะคะ จิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้ จากภาพผลงานศิลปะต่างๆเหล่านี้ นักเรียนคิดว่าเป็นผลงานประเภทใดกันบ้างนะคะ อย่างแรกน่าจะเป็นงานปั้น อย่างที่สองน่าจะเป็นรูปจิตรกรรม อย่างที่สามน่าจะเป็นงานสถาปัตยกรรมนั่นเองค่ะ เข้าสู่บทที่หนึ่ง เรื่องงานศิลปะรอบๆตัวเรา แบ่งออกได้เป็นสามหัวข้อใหญ่ที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะคะ หนึ่ง ลักษณะและรูปแบบงานทัศนศิลป์ สอง แหล่งเรียนรู้งานทัศนศิลป์ สาม วิธีการสังเกตและบรรยายงานทัศนศิลป์ มาดูเรื่องแรก หนึ่ง ลักษณะและรูปแบบงานทัศนศิลป์ หนึ่ง ผลงานทัศนศิลป์ โดยทั่วไปศิลปินมักจะสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ในลักษณะต่างๆ ตามความถนัดของตนเองค่ะ เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม เป็นต้น ซึ่งงานเหล่านี้ต่างก็มีความงามที่แตกต่างกันออกไป ตามลักษณะของผลงานชิ้นนั้นๆ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ตัวอย่าง ภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นภาพเขียนฝาผนังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นประเภทผลงานจิตรกรรมนะคะ จิตรกรรมก็คือการวาดภาพระบายสีนะคะ ไม่ว่าจะไปวาดบนผนังนะคะ หรือว่าจะวาดบนกระดาษ เราก็จะเรียกงานเหล่านี้ว่าจิตรกรรมนั่นเองนะคะ วัสดุที่ใช้ในการวาดนะคะ ใช้สีฝุ่นผสมกาวหรือว่าไข่ขาว ซึ่งวิธีนี้นะคะจะเป็นกรรมวิธีการวาดจิตรกรรมไทยสมัยโบราณ ลักษณะเด่นหรือเอกลักษณ์ของภาพนี้นะคะ ถ้าเราดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นภาพหนุมานที่มีขนาดใหญ่ สวมเครื่องแต่งกายที่เป็นลวดลายไทยนะคะ มีการใช้ลวดลายเส้นที่อ่อนช้อย ความงามของภาพนี้นะคะ เราลองสังเกตซิ เราก็จะเห็นว่าจุดเด่นเนี่ยมันอยู่ในตัวหนุมานที่มันมีขนาดใหญ่มากๆนั่นเองนะคะ แล้วก็มีลวดลายไทยที่สวยงามอ่อนช้อยนะคะ ดูแล้วสวยงามนะคะ วิจิตรการตานั่นเอง ตัวอย่างถัดไปนะคะ เป็นภาพของวัดร่องขุนจังหวัดเชียงรายค่ะ ประเภทผลงานนะคะ เป็นประเภทสถาปัตยกรรมก็คือสิ่งก่อสร้างที่มีความสวยงามงดงามวิจิตรนั่นเอง วัสดุที่ใช้ในการสร้างนะคะก็คือปูนนะคะ ลักษณะเด่นเอกลักษณ์ของผลงานชิ้นนี้นะคะ เราดูแล้วก็จะเป็นสถาปัตยกรรม สิ่งก่อสร้างที่มีลวดลายอ่อนช้อย สวยงามโดดเด่น ความงามของผลงานนี้นะคะ ถ้าเราลองสังเกตดูแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันน่าจะเกิดจากรูปแบบของงานที่คล้ายกับบ้านทรงไทยสมัยก่อนนั่นเองนะคะ แต่ว่ามีความพิเศษตรงที่มันจะมีความวิจิตรนะคะ งดงามนะคะ มีความเวอร์วังอลังการมากกว่า ตัวอย่างถัดไปค่ะ เป็นผลงานปั้นดินเหนียว ประเภทผลงานประติมากรรม ซึ่งประติมากรรมนะคะ ก็ได้แก่พวกงานปั้นทั้งหลาย งานแกะสลัก งานที่ทำขึ้นเป็นโครงสร้าง วัสดุที่ใช้ในการปั้น ดินเหนียวค่ะ ลักษณะเด่นหรือเอกลักษณ์ของผลงานชิ้นนี้ ดูโดยรวมแล้วนะคะ ก็เป็นลักษณะของงานปั้นดินเหนียวที่เป็นรูปตุ๊กตาเด็กไทย มีการแต่งกายแบบเด็กไทยสมัยก่อน และแสดงท่าทางสดใส ยิ้มแย้มร่าเริง ความงดงามของผลงานชิ้นนี้นะคะ ดูแล้วนะคะ น่าจะเกิดจากการปั้นที่ดูแล้วเหมือนจริง มีรายละเอียดภายในผลงานที่สมบูรณ์ ต่อไปนะคะ เราจะได้รู้จักรูปแบบงานทัศนศิลป์นะคะ งานทัศนศิลป์เนี่ยจะมี สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ หนึ่ง ก็คือรูปแบบเหมือนจริง สอง คือรูปแบบตัดทอน สาม คือรูปแบบตามความรู้สึกค่ะ หนึ่ง รูปแบบเหมือนจริง เป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่เสมือนจริงตามที่เราปรากฏเห็น เช่น การวาดภาพคนเหมือน การวาดภาพเหมือนสัตว์ ภาพทิวทัศน์ งานปั้นรูปบุคคลสำคัญ งานปั้นรูปสัตว์ต่างๆ เป็นต้น สอง รูปแบบตัดทอน จะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานในลักษณะที่บิดเบือนจากของจริงนะคะ โดยลดทอนรายละเอียดต่างๆลงไป และเน้นที่ความคิดของศิลปินมากขึ้นนะคะ แต่ว่ายังอิงกับตัวของจริงอยู่นะคะ ซึ่งมีตัวอย่างให้นักเรียนดู สาม รูปนะคะ รูปแรกก็จะเป็นภาพที่ตัดทอนคนกับช้าง ภาพที่สองจะเป็นงานปั้นดินเหนียวรูปคนนะคะ ก็จะออกเชิงการ์ตูนนิดนึงนะคะ หรือว่ารูปที่สาม ภาพตัดทอนแจกันกับขวดน้ำนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นภาพมาซ้อนๆกันนะคะ เป็นหลายเส้น ดูแล้วไม่ได้เหมือนจริงมาก แต่ก็มีลักษณะที่เหมือนจริงอยู่นั่นเองนะคะ มีโครงสร้างที่เรารู้ว่ามันคืออะไร สาม รูปแบบตามความรู้สึก เป็นการสร้างผลงานที่ไม่มีรูปแบบและเรื่องราวเหมือนจริงเลย แต่มุ่งแสดงอารมณ์และความรู้สึกของศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานนั่นเองค่ะ ดังรูปแรกนะคะ เป็นรูปของภาพวาดสีน้ำมัน ดูแล้วนะคะ เราก็จะเข้าใจถึงความรู้สึกของศิลปินว่าเขาอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวใดออกมานะคะ รูปที่สองจะเป็นงานประติมากรรมทรายค่ะ ซึ่งรูปนี้นะคะไม่ใช่รูปเหมือนจริงนะคะ ดังนั้นจึงเป็นการแสดงความรู้สึกส่วนตัวของศิลปินผู้ถ่ายทอดผลงานศิลปะนี้ออกมานั่นเอง สอง แหล่งเรียนรู้งานทัศนศิลป์ นักเรียนสามารถที่จะสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ได้จากแหล่งเรียนรู้ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง แหล่งเรียนรู้งานทัศนศิลป์ในชุมชน ชุมชนเป็นแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับงานทัศนศิลป์แห่งหนึ่ง ซึ่งแสดงผลงานทัศนศิลป์ที่เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีคุณค่า และมีความสำคัญกับชุมชนนั้นๆค่ะ ผลงานศิลปะแต่ละชุมชน มักแสดงถึงความมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของตน ดังตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือรูปวัดอมรินทรารามของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และเป็นภาพผลงานจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ต่อไปนะคะ เป็นห้องสมุดชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะท้องถิ่นต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะสืบค้นหาความรู้ได้ด้วยนะคะ รอบๆตัวเราก็คือหอสมุดศิริราชนั่นเอง บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะว่ามีหอสมุดอยู่ที่นี่ สาม อินเทอร์เน็ตค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ที่สามารถที่จะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับศิลปะในท้องถิ่นต่างๆได้อย่างสะดวก แล้วก็รวดเร็ว สอง แหล่งเรียนรู้ก็คือนิทรรศการงานศิลปะนั่นเองค่ะ งานทัศนศิลป์ในปัจจุบันส่วนมากถูกนำมาจัดแสดงไว้ตามสถานที่ต่างๆ เพื่อให้เข้าชมได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เช่น พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น หอศิลป์ ศูนย์วัฒนธรรม เป็นต้น ซึ่งเป็นแหล่งผลงานทัศนศิลป์หลากหลายประเภท ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ตัวอย่างค่ะ หอศิลป์เป็นแหล่งรวบรวมงานศิลปะประเภทต่างๆ ซึ่งจะมีการหมุนเวียนแสดงงานของศิลปินที่มีฝีมือ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น เป็นแหล่งรวบรวมผลงานศิลปะและสิ่งต่างๆ ที่มีความสำคัญในท้องถิ่นไว้ให้ได้ศึกษาค้นคว้ากันค่ะ สาม วิธีการสังเกตและบรรยายงานทัศนศิลป์ งานทัศนศิลป์ในปัจจุบันถูกสร้างขึ้นมาใหม่มากมายค่ะ เราจึงควรสังเกตผลงานต่างๆ และบรรยายงานให้ได้ เช่น การสังเกตเทคนิควิธีการ การวิเคราะห์ผลงาน และการประเมินผลงาน เป็นต้น อย่างรูปแรกนะคะ ที่นักเรียนเห็นด้านซ้าย ก็น่าจะรู้สึกถึงความหวาดกลัวของกับผู้หญิงที่อยู่ในรูป รูปตรงกลางนะคะก็คือรูปภูเขาไฟนะคะฟูจิหรือเปล่า เพราะเป็นสีฟ้าๆนะคะ ใช้โทนสีที่ดูแล้วรู้สึกเย็นนะคะ แสดงว่าภาพนี้น่าจะดูแล้วเย็นสบาย น่าจะแสดงถึงความประทับใจในสถานที่นั้นๆมากกว่านะคะ สาม ก็จะเป็นรูปที่แสดงถึงความรักนะคะ ความห่วงใยระหว่างแม่กับลูกนะคะ เพราะว่ามีรูปหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็มีการใช้โทนสีสันที่สดใสนั่นเองนะคะ เรามาดูหลักในการสังเกตและบรรยายงานทัศนศิลป์กันค่ะ มีอยู่ห้าข้อด้วยกัน หนึ่ง สังเกตลักษณะของผลงานว่ามีรูปแบบการนำเสนออย่างไร สอง สังเกตแนวคิดของศิลปินค่ะ ว่าศิลปินนั้นต้องการสื่อความหมายใดในภาพ สาม สังเกตเทคนิคการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ สี่ วิเคราะห์ทัศนธาตุ เส้น สี รูปร่าง รูปทรง พื้นผิว และพื้นที่ว่าง หรือการจัดภาพของผลงานค่ะ ห้า ประเมินผลงาน เช่น ข้อดี ข้อด้อย การจัดองค์ประกอบภาพว่าดีไหม โอเคหรือเปล่านะคะ หรือคุณภาพของชิ้นงาน เป็นต้น ตัวอย่างในการสังเกตและการบรรยายงานทัศนศิลป์นะคะ ภาพนี้ค่ะ เป็นภาพวาดสีน้ำของพรพันธ์ศรีธนาบุตร ผลงานชิ้นนี้นะคะ ถ้าเราจะสังเกตและบรรยาย สามารถบรรยายได้ดังนี้ ภาพนี้น่าจะเป็นภาพผลงานสีน้ำนะคะ เพราะมีลักษณะการใช้สีที่เบาบาง มีการนำเสนอรูปแบบที่เหมือนจริงนะคะ สามารถเข้าใจได้ง่าย มีการใช้เทคนิคในการสร้างงานก็คือการระบายด้วยสีน้ำนั่นเอง มีการจัดภาพได้เหมาะสมนะคะ น่าสนใจก็คือมันมีจุดเด่นของภาพนะคะ และก็ยังมีจุดรองของภาพ มีฉากระยะใกล้ไกลเหมาะสม ภาพโดยรวมนะคะ ผลงานชิ้นนี้ก็จะมีความสวยงามนะคะ โดดเด่นแล้วก็ดูแล้วน่าสนใจนะคะ ดูแล้วประทับใจในเหตุการณ์หรือสถานที่นั้นๆ เรามาสรุปความรู้ในครั้งนี้กันนะคะ สำหรับบทที่หนึ่ง งานศิลปะรอบๆตัวเรา เราจะขอเน้นในเรื่องของรูปแบบงานทัศนศิลป์ ซึ่งมีด้วยกันอยู่ สาม รูปแบบนะคะ หนึ่ง รูปแบบเหมือนจริง สอง รูปแบบตัดทอนค่ะ และ สาม รูปแบบตามความรู้สึก ตามรูปที่นักเรียนเห็นเลยค่ะ และวันนี้นะคะ ขอเพิ่มเนื้อหาในส่วนของบทที่สองนะคะ เรื่องงานศิลป์ภูมิปัญญาแห่งชุมชนกันต่อเลยนะคะ จากรูปค่ะ นักเรียนคิดว่าผลงานทัศนศิลป์ในภาพนี้นะคะ มีความสวยงามหรือไม่ แล้วมันสวยงามอย่างไร จากรูปนะคะ ภาพนี้ค่ะ มีความสวยงามนะคะ เพราะว่ามีเอกลักษณ์ มีความเป็นไทยนะคะ ผสมผสานในชิ้นงานค่ะ ซึ่งมีการสร้างสรรค์ผลงานด้วยความประณีตนะคะ แล้วก็ความอ่อนช้อย ที่เป็นลวดลายตามหลังคา เป็นต้น และผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันที่บทที่สองเรื่องงานศิลป์ภูมิปัญญาแห่งชุมชน ซึ่งจะประกอบด้วยสองหัวข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือหัวข้อที่หนึ่งค่ะ งานทัศนศิลป์ที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่น และหัวข้อที่สองค่ะ ลักษณะของงานศิลปะตามภูมิภาค หนึ่ง งานทัศนศิลป์ที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่น งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น บ่งบอกถึงความเจริญทางวัฒนธรรม ที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ซึ่งการสืบทอดนะคะก็คือ การเรียนรู้การศึกษาและการนำมาถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่น ได้รู้ได้ศึกษาอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นมรดกของท้องถิ่นและของชาติสืบไปค่ะเช่น การถ่ายทอดงานศิลปะให้กับเยาวชนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานทัศนศิลป์นะคะ เป็นของท้องถิ่นก็ได้นะคะ จากรุ่นสู่รุ่นเป็นต้น จากรูปนะคะ ด้านซ้ายมือสุดก็จะเป็นรูปของหุ่นกระบอกไทย รูปตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นรูปของเครื่องปั้นดินเผา อำเภอเกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี และรูปด้านขวามือสุดนะคะ ก็จะเป็นรูปของพระปรางวัดอรุณค่ะซึ่งอยู่ใกล้ๆเรามากเลยนะคะ นักเรียนเคยไปเที่ยวที่นี่ไหมคะ ผลงานทัศนศิลป์แต่ละท้องถิ่นเกิดจากการดำรงชีวิต ความเชื่อ การนับถือศาสนา ประเพณี และวัฒนธรรม ซึ่งมีส่วนในการสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะในด้านต่างๆ ให้มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง และสร้างความภาคภูมิใจให้กับลูกหลานสืบต่อกันมา ซึ่งความเชื่อนะคะ ก็คือความมั่นใจต่อสิ่งนั้นๆ ว่าเป็นความจริง ซึ่งความเชื่อบางอย่างเนี่ยอาจจะสืบต่อกันมาเป็นระยะเวลานานได้ เช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษาในรูปนะคะ ที่ทำขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษา เป็นต้น สอง ค่ะ ลักษณะงานศิลปะตามภูมิภาค นอกจากศิลปะไทยที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยแล้ว ในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ก็ยังมีผลงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะแบ่งงานศิลปะออกตามภูมิภาคได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ศิลปะพื้นบ้านทางภาคเหนือ สอง ศิลปะพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ศิลปะพื้นบ้านภาคกลาง สี่ ศิลปะพื้นบ้านภาคใต้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ หนึ่ง ศิลปะพื้นบ้านภาคเหนือ เช่น ร่มบ่อสร้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นร่มที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวบ่อสร้าง เกิดจากมีพระที่มีภูมิลำเนานะคะ อยู่บ้านบ่อสร้าง ท่านไปธุดงค์ไปประเทศพม่ามาค่ะ แล้วก็ได้นำวิธีการทำร่มมาเผยแพร่ให้กับคนในท้องถิ่น และในภาคเหนือของเรานะคะ ก็ยังมีต้นปอกระสาเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับนำมาทำเป็นร่ม โดยมีการวาดลวดลายที่สวยงามด้วยนะคะ แล้วก็อ่อนช้อย แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคเหนือลงบนตัวร่มอีกด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ชามตาไก่ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ชามตาไก่นะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของชาวลำปางนะคะ เกิดจากชาวจีนที่อพยพเข้ามาในประเทศไทย ได้เผยแพร่การทำชามตาไก่นะคะ แล้วในจังหวัดลำปางนี่แหละนะคะ และในจังหวัดลำปางเองนะคะ ก็มีดินขาวที่เหมาะสมสำหรับทำเซรามิกด้วย เพื่อความสวยงามนะคะ ก็จะได้มีการใส่ลวดลายไก่นะคะ บนชามด้วยจึงถูกเรียกว่าชามตาไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สอง ศิลปะพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นภาชนะดินเผาที่ตกแต่งด้วยลายเรขาคณิต ลายก้านขด ลายก้นหอยนะคะ เกิดจากชาวบ้านที่มีฝีมือเนี่ย เขาก็ได้ทำเครื่องปั้นดินเผา และที่สำคัญนะคะ ก็คือมีดินเหนียวที่สามารถนำมาใช้เป็นวัสดุในการปั้นได้ดีนะคะ จึงนิยมทำเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน ผลงานนะคะ จึงมีความเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต ต่อไปค่ะ ผ้าไหมแพรวา จังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร และสกลนคร ผ้าไหมแพรวานะคะ ก็จะเป็นผ้าทอที่มีเอกลักษณ์ของชาวภูไทย เกิดจากการที่ชาวภูไทยในกลุ่มหนึ่งนะคะ เขาได้อพยพเข้ามาในจังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร แล้วก็สกลนครนะคะ ซึ่งในท้องถิ่นเหล่านี้นะคะ ก็จะมีการปลูกหม่อน เลี้ยงไหม เป็นจำนวนมาก จึงนำไหมที่ได้มาทอให้เป็นผืนผ้าที่มีลวดลายสวยงาม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะในท้องถิ่นได้อย่างสวยงามค่ะ ต่อไปค่ะ สาม ศิลปะพื้นบ้านภาคกลาง เช่น โอ่งมังกร อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โอ่งมังกรนะคะ ก็จะเป็นโอ่งที่มีลวดลายตัวมังกรนะคะ อยู่รอบโอ่ง ใช้สำหรับใส่น้ำนะคะ เกิดขึ้นโดยชาวจีนนะคะ จากเมืองปั้งโคยนะคะ ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยนะคะ และเขาก็ค้นพบว่าแหล่งดินจังหวัดราชบุรีนะคะ เหมาะแก่การปั้นโอ่ง แล้วก็ใช้สัตว์มงคลนะคะ ตามเทพนิยายจีนก็คือมังกรนะคะ เป็นลวดลายบนโอ่งนั่นเอง และได้กลายเป็นศิลปะพื้นบ้านที่ตกทอดกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และสุดท้ายค่ะ สี่ ศิลปะพื้นบ้านภาคใต้ เช่น เรือกอและ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ซึ่งในรูปนะคะก็จะเป็นเรือกอและจำลอง จะมีของจริงอยู่นะคะ สำหรับเรือกอและนะคะ ก็เป็นผลงานที่แสดงถึงอาชีพของคนในภาคใต้ เกิดจากพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ ติดกับทะเล ซึ่งชาวบ้านนะคะ ก็จะมีอาชีพทำประมง และมีการวาดลวดลายนะคะ บนตัวเรือให้มีสีสันที่ฉูดฉาด สวยงามนะคะ เพื่อเวลาที่ออกทะเลไปเนี่ย ก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงาม ภายหลังนะคะ ก็ได้มีการสร้างเรือกอและจำลองขึ้นนะคะ เพื่อเป็นสินค้าที่ระลึกของทางภาคใต้ค่ะ และจะเห็นได้ว่านะคะผลงานศิลปะมีความเกี่ยวข้องกับชีวิต วัฒนธรรม และความเป็นอยู่ของผู้คนในทุกยุคทุกสมัย เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีต่างๆนะคะ เพราะว่าสามารถใช้ศึกษาความเป็นมา และวิถีชีวิตการดำรงของผู้คนในอดีตได้ รวมถึงศึกษาความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัฒนธรรม จากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ นักเรียนนะคะจึงควรเห็นความสำคัญ และมีความภาคภูมิใจในศิลปะของไทยนะคะ และที่สำคัญค่ะควรที่จะช่วยกันอนุรักษ์ สืบทอด ผลงานศิลปะไทยนะคะ ให้คงอยู่ต่อไปค่ะ มาสรุปความรู้ในครั้งนี้กันนะคะสำหรับบทที่สอง งานศิลป์ภูมิปัญญาแห่งชุมชน จะขอเน้นในเรื่องของลักษณะงานศิลปะในแต่ละภูมิภาค หนึ่ง ศิลปะพื้นบ้านภาคเหนือ เช่น ร่มบ่อสร้าง ชามตาไก่ สอง ศิลปะพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง ผ้าไหมแพรวา สาม ศิลปะพื้นบ้านภาคกลาง เช่น โอ่งลายมังกร และ สี่ ศิลปะพื้นบ้านภาคใต้ เช่น เรือกอและจำลองค่ะ ช่วงพบคุณครูผู้สอน สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ และสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนทำกิจกรรมกันลงในแบบฝึกหัดค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถทำพร้อมกับคุณครูได้จากคลิปวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อทำเสร็จไม่ต้องส่งงานค่ะ ใครที่ไม่มีแบบฝึกหัดให้ทำใส่สมุดหรือทำใส่กระดาษ โดยที่ไม่ต้องลอกโจทย์ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะตอบคำถามสั้นๆนะคะ แค่ ห้า ข้อเท่านั้นนะคะ เริ่มกันเลยที่แบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ให้นักเรียนวงกลม รอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดค่ะ มาดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นศิลปะพื้นบ้านทางภาคเหนือค่ะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เฉลยนะคะ คำตอบก็คือร่มบ่อสร้างค่ะ เป็นศิลปะพื้นบ้านของทางภาคเหนือ ตอบคอควายค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง ปราสาทหินต่างๆในภาคอีสานได้รับอิทธิพลจากชาติใด เฉลยนะคะ คำตอบก็คือข้อขอไข่ค่ะ ปราสาทหินต่างๆในภาคอีสานนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากขอมนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะ ข้อใดเป็นผลงานจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นภาคอีสานค่ะ เฉลยนะคะ คำตอบก็คือบั้งไฟนั่นเองค่ะ ตอบกอไก่ค่ะ ต่อไปค่ะ ผ้าบาติก เป็นผลงานศิลปะพื้นบ้านของทางภาคใด เฉลยนะคะ ผ้าบาติกนะคะก็จะเป็นผลงานศิลปะของทางภาคใต้ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ บั้งไฟเกิดขึ้นเพราะเหตุใด ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ บั้งไฟที่อยู่ในภาคอีสานเกิดขึ้นเพราะเหตุใด เฉลยนะคะ คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ บั้งไฟเนี่ยเกิดขึ้นเพราะชาวบ้านนะคะต้องการขอฝนนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ ไม่มีการบ้านนะคะ ไม่ต้องส่งงาน เก็บไว้ส่งคุณครูเมื่อเปิดภาคเรียนค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ และเราจะพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะ